นี่ก็พ่อละป้า มีเงินมีทองกัน
กูเห็นเขามดน้ำลอตเตอรี่คือนั่นละ กูจะมีซื้อหากูขายหน้าซื้อโลด
ซื้อเลยเลย
แล้วเจอแล้วเราไปเสิร์ฟเอาเอาไว้เสิร์ฟเอาที่ เจอโลดเจอมดค่ะ
หมดมาแล้ว
มันมีแน่นบ่
อ้อยหล่นบ่
ทำไม่ได้หมัดกระตับเดียวนะ
บ่
เอาไปเถอะเอาค่ะ เออค่ะแม่เพิ่นแม่เพิ่นแหละ แม่ไปไหม
ไม่ถึง
มันยื่นไม่ถึง เอาไฟเอาไฟเอาไฟมา
สายสิญจน์หมดแล้วบ่
ไว้
เออเสือด้วยกันครับ
ไป
ได้แค่ ได้ข้างเฮงนะ เราไปได้ข้างเฮงมา
ระวังมันล้มนะระวังมันล้มนะ
มันหูดมันหูด
เพราะว่าตอนมัดกับไอ้ตอนยกมันบ่เหมือนกัน
กระยาได้ละแล้วล่ะ
ตามขึ้นหัวเสาไปแล้วหรอก แต่มั่นคงต้องนู่นน่ะเสาเอก
เอาอันนั้นมาบันไดหักวางมามาค่ะ
เอาไปแกงปลาดุกตัวเฮ้ยไปยอ
เอาอีกเหรอ
โม้มันขาด
ลงยูแล้วยังบ่พอจะเอารูปอีกบ่
ลงนั่งลูกเรืองนั่งพิธีถูก ได้หลัง ยกขึ้นได้หลัง อ้าว
รวยรวย
มา มั่งมี มาแบบกูหลัง ของดีนะของดีนะ ที่เพิ่นเลยเฮ้ยพี่ค่อยได้
โอ้โหเป็นไร
มันละทีคนไหน
เออบ้านเลขที่เพิ่น
ขายน้ำซื้อเลย
บ่แม่นแล้ว
จับประมาณเด้อฮะบันไดฮะ
จับเตาฮะ
มันซอกแน่ เอ็ด
มีจักความละเอ็ดบ่
จับความไหน
ตาเอ๋
เอ้า อะไรเนี่ย กำลังนั่ง
กินข้าวแล้วนะจ๊ะเพราะว่าตั้งเสาเสร็จแล้ว เสาองค์เสาเอกอะไรก็เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ รวมตัวกินข้าวกันอยู่จ้า